สวัสดี คุณผู้ชม เดินเข้าครัวมาเห็น เสียงอะไรดังโป้งลางโป้งลางอย่างนี้ <laughs> ดังโป้งลางโป้งลางแม่ยอดยาหยีทำอะไรให้กิน ทำอะไรจ๊ะ
ผัดผัวเบื่อ
นี่ ผัดหัวเบื่อ
แต่คงไม่เบื่อหรอกหอยใหญ่มาก
เออ ตัวแบบเอฟเลยเนาะ
ตัวใหญ่มากเลย
ดูดิ ตัวใหญ่เกิน ใส่ใบอะไร
ใส่ใบโหระพา
ทำไมต้องใส่เลย
ใส่มันหอมไง
เหรอ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะเต็มกระทะเลยเปล่าดิ โอ้
ตัวแบบเอฟเลย
เออดูดิ ใหญ่มากเลยอะ เป็นหอยกาบเลย ไม่ใช่หอยลาย
<laughs>
หอยกาบ
หอยไซลาย
หอยกาบหรือหอยคูไม่ใช่
เอ้าทำไมทอดไข่ใส่ หม้อ
อันนี้ไข่น้ำ
ไม่มาทอดไข่
ไข่น้ำจ้า
ไข่แค่น้ำว่างั้น
ใช่
อ๋อ ต้องทอดให้สุกก่อนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่สุกเดี๋ยวเหม็นคาว
แล้วก็สุกแล้วก็จะเติมน้ำลงไปใช่ป่ะ
ใช่ต้มน้ำแล้วก็ใส่ซุปไปก้อนหนึ่งแล้วปิดฝาให้เดือดก็กินได้แล้ว
โอ้แล้วก็ใส่น้ำ
ใช่ไข่สุกแล้วก็ใส่น้ำ ร้อน
ใส่เต็มหม้อป่ะ
ไม่เต็มเอาแค่พอดี
พอแล้วมั้ง
ต่อ ใส่ซุปก้อนหนึ่งแล้วก็ปิดฝาห้ามคน เดี๋ยวคาว
ใส่ซุปแล้วก็อ๋อ
ใช่ ให้เขาเดือดเอง
ปั๊บ
เสร็จ
แล้วตามด้วย เฮ้ยหนึ่งปลานิล ไหนบอกว่าไม่คน
มันคือเดือดแล้วไง
เหรอ เรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ
อืม ไป
อันนี้น้ำปลา
น้ำปลา พอ ปิดเสร็จ
เรียบร้อย
ปิดแก๊ส
ผักชีโรยหน้า
ได้
ตู้เย็นก็ไม่มีอะไรไข่ก็ไม่มี
มีแต่ชุดตรวจโควิดเต็มไปหมด
<laughs> มีแต่ชุดตรวจโควิด เต็มเลย
ข้างล่าง
ข้างล่างก็มี เอา จัดไป เรียบร้อย ไข่น้ำนึ่งปลา ผัดผัวเบื่อ น้ำพริกอะไรเนี่ย
ฮะ
น้ำพริกอะไร
แจ่ว
แจ่ว
แจ่วปลานิล
แจ่วปลานิล มากินข้าวน้ำกัน ผัดหอยนี่ละก่อน เสียบตัวละ ไข่น้ำ อร่อย หนึ่งปลานิล ที่บ้านเรียกอะไร
บวกงู
บวกงู <laughs> อร่อยมาก หอยตัวใหญ่ด้วยเหรอ อืม หนึ่งผัก หวานดีอ่ะ ก็ดัง หวาน ไม่รู้จะกินอะไร หลายอย่างเกิน <laughs> หลายอย่างเกิน อืม